ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทาง พ่อมิลชัยภูมิ งวดวังวันที่หนึ่ง กันยายนหกแปดนะคะ ก็เข้าที่ สามหนึ่งตรงๆนะคะพี่น้อง พ่อมิลชัยภูมิเข้าที่สามหนึ่งตรงๆให้บนแต่ว่าลงล่างค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พ่อมิลชัยภูมิ ล่างเป็นล่างบนเป็นบน บางเทียของเพิ่นกะเข้าสามโตโตดเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมา ทีแรกที่แรกเลยเข้าสามโตโตดค่ะพี่น้อง มาหนึ่งกันยายนหกแปดนี่ แต่เพิ่นกะเข้ามาสองงวดซ้อนแล้วเด้อค่ะงวดวังหันกะเข้าบนเข้าล่าง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อค่ะ สองงวดซ้อนหรือสามงวดซ้อนละพี่น้อง แอดก็ลืมจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นสามงวดซ้อนละบ่ สามงวดซ้อนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สามงวดซ้อนแล้ว ของพ่อชัยภูมิเข้าต่อกัน หลังจากที่เข้าสามโตเอ่อโตด ก็มาเข้าสองโต บนล่างเลยคืองวดก่อนนั่นเข้าบนเข้าล่างแล้วก็มางวดวังหัน เข้าล่างนะคะที่สามหนึ่งแต่เพิ่นให้บนค่ะ แต่ไปก็ออกล่างนะคะพี่น้อง กะงวดนี้กะได้ยินว่าได้แล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดเฮาไปรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของแอดกับพ่อมิลชัยภูมิได้เลยค่ะ อ่ะได้และละบัดนี้
วันวันนี้วันนี้เอาเอาชุดเอาเอาอีกสูตรหนึงอีกนะครับแล้วมีสี่คู่เพื่อนแล้ว
อันเป็นเลขสามโตวคือกันบ่พอ
บอสองตัวครับสองตัว
โอ้สองโตว
ห้าหนึ่งห้าสองครับ
ห้าหนึ่งห้าสอง
หกหนึ่งหกสองมีมีสี่คู่เท่านี้แล้ว
อืม อันนี้เป็นเป็นบนเป็นลางหรือจังไดหรือบนลางเลยพอ
มันมันก็ มันก็ กันบนกันล่างไว้นะครับย่ามันขึ้นลงคือเขาแบบงวดที่แล้วมาครับ
อืม ค่ะ บนลางไว้เลย
ให้เพื่อนกันไว้พี่น้องอ่ะ
อืม แต่ว่าเลขสามตัวนี่เป็นบนบ่หรือจังได
เออก็ข้างบนนะครับสามตัว
ให้เพิ่นตัดเสื้อเอาเนาะ
ครับแม่นอยู่
ให้เพิ่นซื้อตัดเอาตัดลิ้นเอา
วันนี้เอาเลขล่างอีกสี่คู่นะครับเด้อ
จ้า
มีมีมีสองแปดเจ็ดแปดครับ
อันนี้ล่างโดยเฉพาะเลยบ่พ่อ
ครับสองแปดเจ็ดแปด
สองแปด เจ็ดแปด
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ห้ามีมีสี่คู่เท่านี้แหละครับ
หนึ่งห้า ศูนย์ห้า ลางเป็นลางอยู่เนาะอันนี้
ครับ
แต่งวดก่อนๆนี่มันก็เข้าบนลางอยู่ดิเนาะ เข้าถือโตอยู่
แม่นอยู่แหละครับ
งวดก่อนๆนี่งวดวันวันที่สิบ สิบสิบหกสิงหาเนาะ เข้า บน บนเป็นบนลางเป็นลาง แต่ว่าเลขพอกะ แม่นสิหลุดงวดหนึ่งกะมาเข้าคือเก่าเนาะ
แม่นอยู่ครับ
อืม
เอาเอาเอา เอาเลขร้อยมาไล่ไว้จากสองคู่ด้วยครับเด้อหามันเข้าอีกงวดเนี่ย
วังหันมันเข้าบ่พ่อ
มันมันได้ห้าหกห้าไว้เลขร้อยมาไล่ครับ
เอาติแต่ว่าพ่อบ่ได้บอกหนูแม่นบ่
บอกว่าว่ามันเป็นเลขตัวเก่านะครับเรียกว่าบอก
นั่นผู้ใดก็วาจั่งซั่นล่ะ หนูก็ฝันเห็นโทรศัพท์ของหนูกับหมายเลขกะหกห้าหนูก็บ่เอา หนูก็ว่ามันเป็นเลขตัวเก่า
แต่ว่าของ ของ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 พี่น้องก็หกห้าลงไทยเนาะ
แม่น หนูฝัน
เมื่อคนว่าได้ซื้อน้ำหมดครับ
บ่หนูบ่ได้เลยงวดวังหัน ถือกิน <laughs> อันหนูหังฝันว่ามีคนมาสลับเอาโทรศัพท์หนูวางอยู่เฮียงกัน
ครับ
เขาเอาไป สิว่าจั่งใดหนูก็ยังคิดว่าหนูบ่ลงฮอดช่องเลย
โอ้
หนูว่ามันเป็นตัวเก่า
โอ้
ฝันแล้วก็บ่ลงช่องนำเลย ฝันหน่อยๆส่ำนั่นล่ะ บ่ลงช่อง
มัน เขียนเขียนไว้แต่ห่างนะครับเรียกร้อยมาไล่บอกกำกับบอกเพื่อนนะครับ
จ้าจ้า
ห้าห้าเจ็ดเก้าครับคุณนึง
ห้าห้าเจ็ดเก้า
ห้าห้าเจ็ดเก้า
ห้าห้าให้เขียนเป็นเอ่อเลขสองตัวหรือเขียนเอ่อ
บอก สี่หกแปดมีมีสองชุดเรียกร้อยมาไล่ว่าสั้นนะครับบอก
สี่ เอา
เรียกสีพี่น้องคนนี้ครับ
ป้าดพี่พ่อใหญ่ พอ สี่หกแปดหนูฝันได้ไหมหนูลงช่องไปว่านนี่ไหม
คนนั่นละบอกคนนี้ว่าว่าเรียกร้อยมาไล่ของ
ป้า ด
พ่อใช้ผู้มันสั้นนะครับพ่อมินมันสั้น
เลข เออ มันเลขหนูฝันได้โตแม่สี่หกแปดแต่ว่าหนูฝันได้ตัวนี้ล่ะเพราะว่าหนูลงคลิปไปหมู่บ้านนี่แหม เลขลอยมาไล่
โอ้ สี่สี่หกแปดจี
สี่หกแปดหนูฝันเห็นเป็นโตเลยดิว่ะ
นี่แหละเรียกร้อยมาไล่มันมันได้จริงๆครับงวดเนี่ย
อืม
สองคู่เท่านี้ครับ
จ้า บอกเพิ่นว่าเป็นเลขลอยมาไล่งวดบางหันมันเข้าแต่ว่าบ่ได้เอาลงเนาะพอเนาะ
เออมันเป็นเลขตัวเขาว่าสั้น
อืม ว่าเป็นเลขตัวเก่าได้ห้าหกห้าว่าติว่างหนึ่งหัน
ครับ
อืมจ้าคันว่าซั่นหนูก็สิขอสรุปแต่ว่าพอสิเน้นตัวใดค่ะอยากให้พ่อเน้นให้นะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อนะคะที่ให้แนวทางทางช่องนะคะพ่อ เฮงๆปังๆนะคะ
ครับ คุณพระรักษาให้เอฟซีโชคดีทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีค่ะ
ครับ
เอาก็ขอสรุปพอให้เลขงวดนี้นะคะ พ่อมิลชัยภูมิงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกแปดนะคะพี่น้อง บนเพิ่นให้สามตัวสี่หางนะคะ บนล่างเพิ่นให้ห้าหนึ่งห้าสองหกสอง บนล่างเพิ่นให้ห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองค่ะพี่น้อง ล่างเพิ่นให้ล่างสองแปดเจ็ดแปดแล้วก็ห้าหนึ่งศูนย์ห้าเลขร้อยมาลัยเพิ่นว่าเข้างวดวังหันพี่น้อง เพิ่นให้สามโตสองหาง งวดวังหันได้โตเดียวห้าหกห้าเพิ่นว่าเลขโตเก่าพี่น้อง เพิ่นเลยบ่ให้ลงช่อง งวดวังหันร้อยมาลัยเพิ่นเฮ็ดได้มันเคยเข้าค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลยฝากไว้อีกเอ่อสองหางสามโตสองหางค่ะพี่น้อง เลขร้อยมาลัยเขียนกำกับไว้อยู่เด้อค่ะ เอาโชคโชคมันหมานนำพ่อมิลชัยภูมิเพิ่นบ่ทันเน้นให้ค่ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายพุ่นล่ะค่ะ เพิ่นจังสิเน้นให้นะคะเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับพ่อมิลชัยภูมิเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโชคโชคมันหมานฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ